สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการย้าย VPN เพื่อที่จะเล่น Match Day ของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันในการย้าย VPN มีหลายแอปพลิเคชันนะครับ แต่วิธีใช้คล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า ยู เอฟ โอ VPN นะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดเข้าไปจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอกากบาทที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดกากบาทออกนะครับ ต่อมากดคำว่า Smart Location ที่อยู่ตรงนี้ครับ พอมาถึงตรงนี้จะเห็นว่ามีประเทศให้เราเลือกหลายๆประเทศนะครับ แต่เราจะเลือกเป็นประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ ตรงนี้เราเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ จะมีโฆษณาขึ้นมาก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เรากดกากบาทออกนะครับ มาถึงตรงนี้จะเห็นคำว่า Connection Success นะครับ แปลว่าเราเชื่อมต่อ VPN สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดกากบาทออกแล้วจะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ ต่อไปเราก็จะลองเข้าเกมดูนะครับ ขออนุญาตทำให้ภาพมันเร็วขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ จะพยายามไม่ตัดภาพออกนะครับ จะได้เห็นว่ามันใช้ง่ายและใช้ได้จริงนะครับ ก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ จะเห็นว่ามี matchday ของญี่ปุ่นเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีสองตัวนะครับที่เพิ่มเข้ามา ของรางวัลหลักๆของสองตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น eFootball Point นะครับ สี่ร้อย eFootball Point ทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็เหรียญ MyClub Coin หนึ่งร้อย MyClub Coin ทั้งสองอันเลยนะครับ แต่ในส่วนของ หนึ่งร้อย MyClub Coin ต้องปั้นเรตติ้งให้ถึง เก้าร้อย ด้วยนะครับ ถึงจะได้ หนึ่งร้อย MyClub Coin นะครับ ต่อมาผมก็จะลองจับคู่ให้ดูนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่เจอปัญหาในการย้าย VPN ก็คือการจับคู่แล้วหาคู่ไม่เจอนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำให้เห็นเลยนะครับว่ามันจับคู่นานหรือเปล่า อ่า หรือว่าจับคู่ยากหรือเปล่าตามจริงเลยนะครับ ก็เหมือนจะได้แล้วนะครับ ก็ถือว่านานอยู่สักพักหนึ่งนะครับ สำหรับผมขอแค่จับคู่ได้นะครับ ที่ดูมันก็ไม่ได้นานมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าพอที่เราที่จะรอได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
A few moments later.
สุดท้ายนี้เราก็จะมายกเลิกการเชื่อมต่อ วี พี เอ็น กันนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชัน ยู เอฟ โอ VPN ที่เรา Connect ไว้นะครับ กลับเข้ามามันก็จะลีลาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ มาถึงตรงนี้ให้เรากดคำว่า disconnect เพื่อที่จะหยุดการเชื่อมต่อ วี พี เอ็น นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันขึ้นคำว่า disconnected ตรงนี้แปลว่าเรายกเลิกการเชื่อมต่อ วี พี เอ็น เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองกดเข้าไปในเกมอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะดูว่า matchday ของญี่ปุ่นนั้นมันยังอยู่อยู่ไหมนะครับ ในตรงหน้าเดิมตรงนี้มันจะยังค้างอยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเห็นว่ามันหายไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะคอมเมนต์อยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ